สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังเข้ามารับชม ทางช่องไอดินถิ่นอีสานนะครับ ครับมื้อนี้ก็เลาะหัวเลาะสวนคือเก่านะครับ มื้อนี้มาเลาะทางสวนพริกนะครับ มาสวนพริกของไอดินถิ่นอีสานเองนะครับ ครับหลังจากที่ ผมได้ถอนหญ้านะครับถอนหญ้าลกหญ้า เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมา ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ครับมื้อนี้ผม เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด ผสมน้ำฉีดนะครับ ก็ได้ซื้อมา จาก ร้านวัสดุ ภัณฑ์นะครับร้านเกษตรภัณฑ์เกษตรภัณฑ์ ร้านร้านของขายการเกษตรนะครับเป็นปุ๋ยนะครับนี่ครับสูตรกับ วิธีการผสมกระเบื้องข้างหลังซองนะครับอัตราส่วนผสมนะครับอ่านตามข้างหลังซองนะครับ เป็นปุ๋ยสูตร สามสิบห้าห้านะครับ ครับว่าแล้วก็จะมา ผสมปุ๋ยนะครับ ไปฉีดพ่น นะครับมื้อนี้ให้แล้วเสร็จนะครับ จะได้ เร่งการเจริญเติบโตนะครับบำรุง พริกหน่อยจักหน่อยนะครับพริกก็อายุ เดือนกว่าๆแล้วล่ะครับ เดือนกว่าๆแล้ว แต่ว่าก็ ยังบ่ งามปานใดนะครับ มาเบิ่งแล้วบ่ค่อยงามปานใดนะครับ ผมก็เลยจะ หาแนวหาสารบำรุงมานะครับสารบำรุงมาบำรุงเพิ่นนะครับ นะครับ นี่ถังของผมถัง พ่นผมก็ สิบห้าลิตรนะครับ ใส่น้ำได้สิบห้าลิตรนะครับผมก็ใส่ที่ สองช้อนนะครับ สองช้อนซดแกงเฮานี่ครับซดแกงเฮานี่แหละนะครับ ว่ายี่สิบลิตรนะครับ ยี่สิบลิตรนี่เพิ่นให้ใส่ ห้าสิบกรัมนะครับ ห้าสิบกรัมก็ประมาณ สองช้อนกว่านะครับสองช้อนกว่า สองช้อนครึ่งนะครับ ผมใส่สิบ สิบห้าลิตรนะครับบรรจุน้ำได้สิบห้าลิตรถังผมนะครับผมก็เลยใส่ สองช้อนนะครับ นะครับต่อน้ำสิบห้าลิตรนะครับ ละลายน้ำง่ายนะครับปุ๋ย ถึงน้ำก็ละลายไปเลยนะครับ ใส่น้ำสะอาดนะครับจะเป็นน้ำน้ำหนองน้ำ หน้าเขาก็ได้นะครับหรือน้ำฝนน้ำกิน ได้เบิดนะครับขอแต่เป็นน้ำสะอาดนะครับ อย่าขุ่นนะครับอย่าเป็นน้ำขุ่นน้ำที่ใสสะอาดก็พอนะครับน้ำตามท้องไร่ท้องนา ตามหนองตาม น้ำประปาเฮาก็ได้กันนะครับ มื้อนี้ผมใส่น้ำอยู่ใส่น้ำ ในไร่นานะครับนะครับสิบห้าลิตรนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ละลายง่ายนะครับละลายน้ำไวนะครับ ลองเอามาใส่เบิ่งนะครับผมก็ได้ หลังจากนั้นก็จะ นำไปพ่นนะครับ ไปพ่น พ่นพริกหน่อยนะครับ พริกกะช่วงนี้ฝนตกนะครับตกเร่งนะครับฝนตกดุขนาดนะครับ น้ำร่องพริกก็มีแต่น้ำนะครับ ก็จะย่างยากลำบากเนี่ยนะครับเหนียวนะครับ ช่วงนี้ฝนตกดุฝนตกเร่งนะครับ ทางบึงกาฬเรานะครับ ตกทุกมื้อนะครับ พริกก็บ่ค่อยงามนะครับบ่ค่อยถูกแดดนะครับ ครับฉีดพ่นไปนะครับฉีดพ่นไป นะครับพ่นผิวๆบางๆไปนะครับ ใช้ ถังโยกนะครับ ใช้ถังโยก ฉีดไปจะฉีดไปให้ทั่ว พุ่มของพริกนะครับ เปลืองนะครับบ่เปลืองเพราะว่า พริกยัง พุ่มน้อยนะครับยังต้นน้อยอยู่นะครับ ฉีดพ่นไปเป็นละอองนะครับเป็นละอองฝอยๆนะครับ มื้อนี้ก็จะฉีดให้เสร็จนะครับ ฉีดให้เสร็จสวนนะครับแปลงนี้ก็ประมาณสองงานนะครับ ครับผมก็ฉีดแบบนี้ครับแบบ พ่นแบบฝอยๆนะครับเป็นละอองนะครับ แต่ ว่าฉีดของผมก็ บ่ค่อยดีปานใดนะครับจะเสียแน่แล้วนะครับน้ำจะหยดลงน้ำครับ ก็จะได้คงจะได้ ฉีดเทื่อหน้าก็อาจจะ ซื้อใหม่หรือจะจะซ่อมนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ของมันนะครับ พอพอใช้ได้อยู่ก็จะใช้ได้ก็จะใช้ต่อไปนะครับ นี่ก็พอใช้ได้อยู่นะครับแต่มันก็หยดหยดหยดนะครับ หยดลงดินบ่เป็นหยังนะครับมันก็เป็นปุ๋ยทางดินอีกครับ รากของพริกก็มาดูดทางดินอีกคือเก่านะครับถ้าหยดลงดิน พ่นทางใบก็เป็นปุ๋ยทางใบนะครับพอลงดินก็เป็นปุ๋ยทางดินนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเกล็ด แล้วก็ฉีดไปแบบนี้นะครับฉีดพ่นไปแบบนี้นะครับ พริกก็พวมกำลังสิแตกพุ่มนะครับ ก็เริ่มเป็นดอกแล้วครับ เริ่มเป็นดอกเห็นดอกมาออกมาแล้วนะครับ อยู่เพิ่นได้แล้วแต่ว่าความ การเจริญเติบโตของเพิ่นเพิ่น ยังบ่ค่อยงามนะครับ บ่ค่อยได้มาบำรุงรักษาปานใดนะครับ ถอนหญ้าแล้วก็เลย มาฉีดพ่นปุ๋ยบำรุงจักหน่อยนะครับมื้อนี้ ตอนที่เขามารับชม นะครับถ้ามีความรู้ด้านการเกษตรนะครับ มีความรู้ด้านการปลูกพริกก็ แนะนำ ให้กับ ทาง เฮาแน่นะครับ ก็จะได้ไปปรับเสริมประยุกต์ใส่นะครับในการ ทำสวนพริก สำหรับไอดินถิ่นอีสานนี่ก็มือใหม่นะครับ มือใหม่ในการปลูกพริกนะครับ อยากปลูกนะครับแต่ก็บ่เคยปลูกนะครับเคยปลูกก็ปลูกแค่ สิบยี่สิบต้นนะครับพอได้กินนะครับ บ่เคยปลูกหลายนะครับ ยังบ่รู้จักเทคนิคการดูแลรักษา ปานใดนะครับ ก็ซอยแสดงความคิดเห็น มาบอกแน่นะครับ ผู้มีความรู้นะครับ ก็ได้ไปปรับไปเสริม ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ นี่ก็สำหรับมือใหม่นะครับอยากถ่ายทอดให้ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับ แล้วก็อยากได้ความรู้จากผู้ที่เพิ่นรู้นะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กับ ทางช่องแน่นะครับ ขอขอบพระคุณไว้ล่วงหน้านะครับ ครับผมก็จะ ฉีดพ่นปุ๋ยนะครับทางใบ ให้แล้วเสร็จนะครับช่วงนี้ก็ ลืมบอกพี่น้องไปนะครับผมมาฉีดช่วงช่วงแรกนะครับ ช่วงประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับสี่โมงแลงนะครับสี่โมงกว่าๆนะครับ ตอนฉีดอยู่นี่ก็ประมาณห้าโมงแล้วนะครับ ห้าโมงแล้ว ผมก็ เริ่มฉีดแต่ตอนสี่โมงกว่านะครับ เริ่มฉีดพ่นแต่ตอนสี่โมงกว่าช่วงนี้ก็ห้าโมงนะครับ ก็คงสิแล้วเสร็จประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วครับ ฉีดตอนเย็นนะครับแดดอ่อนๆนะครับ ว่าจะมาฉีดช่วงตอนเช้าก็ฝนตกนะครับ ตอนเช้ามาฉีดบ่ได้ฝนตก เลย มาฉีดช่วง ตอน เย็นๆแลงๆเอานะครับ มื้อนี้อากาศก็ดีอยู่ช่วงเย็นแลงนะครับก็มีแดดนะครับ มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ พอดีก็เลยได้โอกาสออกมาฉีดปุ๋ยนะครับ ครับก็ฉีดก็จะแล้วแล้วครับครับ ฉีดแล้วแล้วนะครับบัดนี้ ประมาณนี้นะครับต้นพริกผมก็ได้นะครับ กำลังจะออกดอกนะครับกำลังจะเริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็แรงๆแล้วนะครับ แรงๆแล้วใกล้จะเบิดแสงแดดแล้วนะครับ ห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับครับ ห้าโมงกว่าแล้วนะครับพอดี ฉีดพ่นเสร็จนะครับห้าโมงกว่าพอดีนะครับ พอดีฉีดพ่นปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะครับก็พอดีครับห้าโมงกว่าก็จะเบิดแสงแดดแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจากลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องไอดินถิ่นอีสานไว้นำแน่นะครับช่องน้อยๆใหม่ๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ